สวัสดีครับผม วันนี้จะมา ทดลองเสียบ ตอชวนชมกับ ยอด ช้อนเงินช้อนทองนะครับผมนี่ครับ เพิ่งตัดมาเลยนะผม จะมา ทดลองเสียบดูนะครับผมเสียบกิ่งนะครับ นี้เลยนะครับผม ว่าเขาจะ สองต้นนี้จะสามารถ จะรอดหรือจะตายนะครับผม กับ ชวนชมที่ยังไม่ออกใบนะครับเนี่ยชวนชม นะครับผมคลิปนี้ทดลองนะผมคลิปนี้ นะครับ ไปครับ ทดลองกันเลยครับผม นี่เราจะปาดนะครับผม ปาดก่อนนะครับ ดูจะรอดหรือเปล่านะครับผม นะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่เราก็จะมา ปาดกิ่งนะครับผม ปาดกิ่ง ช้อนเงินช้อนทองนะครับ มา ทดลองนะครับผม ทดลองนะครับ เนี่ย ก็จะ สามารถ จะ แตกได้หรือเปล่านะครับผม
เดี๋ยวฟันหักแล้วมั้ง มาเร็ว
ถ้าเกิด ไม่ติดเราก็สามารถเอาออกได้นะครับ แค่เรา ทดลองเฉยๆนะครับผม นี่เรา พาเทปพันเลยนะครับ ไม่รู้ผมก็ไม่เคยทำนะผม ก็ทดลองนะผม เขาจะ อยู่รอดหรือเปล่า ทำเลยนะครับ นี่ครับ เอาให้แน่นเลยครับผม จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แค่ ทดลองเฉยๆนะครับผม นี่ครับทดลองเฉยๆนะครับ ถ้าติดก็ดีนะผมถ้าไม่ติดก็ แล้วไปนะครับ นี่ครับ อีกต้นหนึ่งครับผม ผมจะทำให้ดูสักสองต้นนะครับผม แล้วก็ปาดเลยครับ แบ่งครึ่งครับผม เราแบ่งครึ่งก็ได้นะครับ ก็เป็นกิ่งนะครับผม
เอาเลยไหม เดี๋ยวขนม ขนม พี่ไปกินขนมนะ
นี่ครับ เสร็จแล้วนะผมสองต้นนะครับ นี่ครับ ต่อเสียบ ไป ช้อนเงินช้อนทองครับต้น ชวนชมนะครับผม นี่ครับ ไว้อัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผม สวัสดีครับ